สวัสดีค่ะ รายการมหัศจรรย์พันมูนะคะ at ที วี ไฟว์ กับหมอปอเทพยานค่ะ ในเทปนี้เนี่ยนะคะมีหลายคนอยากให้เล่าเรื่องราว ของทริคเสริมเรื่องราวของเงินและทรัพย์ค่ะ เวลาใครหลายคนนะคะจะเปิดร้านไปดู location ไปดูออฟฟิศใหม่ ไปดูบ้านใหม่เนี่ยมี trick อะไรนะคะ ที่จะสังเกตว่าฮวงจุ้ยดีไม่ดีนะคะมากันเลยค่ะ ในเทปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับเรื่องราวของทรัพย์และการเงินนะคะ ไปดูที่เดียวเลยนะคะ ก็คือเรื่องห้องน้ำค่ะเป็นหลักเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านใหม่นะคะ หรือว่าจะไป เช่าออฟฟิศนะคะ ไปทำอะไรก็ตามนะคะ เดินไปดูห้องน้ำก่อน ถ้าห้องน้ำไม่ดีเนี่ยอย่าซื้อเลยนะคะ หลายบ้านหลายโครงการเนี่ยนะคะทำห้องน้ำแบบผิดฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะทำให้บ้านหลังนั้นนะคะ คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ หาเงินยากนะคะ ฝืดเคืองมีอุปสรรคในการหาเงินนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าห้องน้ำไม่ดีเนี่ยไม่ต้องซื้อดีกว่านะคะ ไปซื้อโครงการอื่นหลังอื่นออฟฟิศอื่นดีกว่านะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจับหลักอะไรกันดีนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ห้องน้ำพื้นเนี่ยต้องต่ำกว่าพื้นบ้านค่ะ พื้นห้องน้ำเนี่ยต้องต่ำกว่าบ้านนะประมาณห้าเซนติเมตรค่ะ คือเหยียบลงไปแล้วก็คือต่ำกว่า เพราะว่าพื้นที่ต่ำกว่าเนี่ยนะคะ คือเงินเก็บเงินที่มีเก็บนะคะ เวลาที่หมอปอไปดูฮวงจุ้ยให้บ้านไหนก็ตามนะคะ จะรู้ว่าเขาเนี่ยยังมีเงินอยู่หรือไม่เนี่ย เดินไปดูห้องน้ำเนี่ยถามเขาเนี่ยใช่เลยนะคะ ถ้าพื้นเสมอกันนะคะ ก็เท่าตัวนะคะ รายได้เท่ากับรายจ่ายนะคะ แต่ถ้าพื้นเนี่ยสูงกว่าพื้นบ้านเนี่ยรู้เลยนะคะ ว่ามีปัญหาและฝืดและนะ ไม่มีเงินเก็บนะ แล้วไม่มีไม่มีเงินอะคล่องไม่คล่องมืออะไรต่างๆนะคะ และหลายบ้านก็ตามต่างจังหวัดจะเจอพื้นที่ห้องน้ำเนี่ยสูงกว่าขึ้นไปนะ แก้น้ำท่วมเลยก็ตามนะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่าคนในบ้านนั้นหาเงินยากนะคะ ฉะนั้นพื้นห้องน้ำเนี่ยต้องต่ำกว่าพื้นบ้านค่ะ ถึงจะเลิศนะดีเยี่ยมเลยค่ะ ข้อสองนะคะ ต้องไม่มีธรณีประตูค่ะ นะคะ ไม่มีธรณีประตูในอันนี้พูดถึงห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ห้องน้ำชั้นแรก ซึ่งห้องน้ำชั้นแรกเนี่ยสำคัญมากนะคะ บ่งบอกถึงการเงินของคนในบ้านเลย หลายบ้านเนี่ยสร้างธรณีประตูไว้กันน้ำท่วมอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาออก ฉะนั้นนะคะ บ้านใครที่มีธรณีประตูเป็นอย่างเดียวที่หมอปอเทพยานจะขอให้เอาออก ปกติการจัดฮวงจุ้ยนะคะ เป็นการปรับนะ นำทรัพยากรที่มีมาเปลี่ยนอะไรต่างๆนะคะ แต่สิ่งนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างเลยที่ถ้ามีแล้วไม่ดีแน่นอนนะคะ ธรณีประตูห้องน้ำนะคะ เอาออก เอาออกเลยนะคะ สำคัญมากนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูกันที่ ลมถ่ายเทดีไหมนะคะในห้องน้ำห้องนั้น หลายบ้านเนี่ยมีห้องน้ำที่มีหน้าต่างอยู่นะคะมีหน้าต่างแต่ว่าไม่เคยเปิดเลยนะคะให้เราเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมไหลเข้ามาถ้าเราเคยไปตามปั๊มน้ำมันนะคะหรือตามห้างที่ขายดีๆเนี่ยปั๊มที่รถจอดเยอะๆคนเข้าเยอะๆเราจะเห็นเลยว่าห้องน้ำถูกดูแลดีมาก จะมีพัดลม จะมีพัดลมติดในห้องน้ำเลยนะคะเป็นพลังงานที่ดีหมุนเวียนถ่ายเทนะคะ ปั๊มไหนที่ห้องนี้ใช้ได้ห้องนี้ชำรุดห้องนี้ไม่ให้ใช้นะคะปิดเปิดบางห้องเนี่ยจะเห็นเลยว่าปั๊มนั้นนะแทบจะคนไม่เข้าเลยแล้วก็ปั๊มร้าง ฉะนั้นนะคะกิจการใดๆร้านค้าใดๆนะคะห้างปั๊มที่กำลังฟังอยู่นะคะดูแลห้องน้ำคุณให้ดีนะคะแล้วก็เปิดให้ลมมันไหลเวียนมีพัดลมมีอะไรถ้ามันอับหลายบ้านเนี่ยนะคะมีเป็นห้องน้ำที่อยู่ใต้บันได ก็จะไม่มีช่องลมไม่มีอะไรอะไรเลยนะคะก็สามารถนำพัดลมตัวเล็กนะคะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้นะคะ ข้อต่อไปข้อนี้เป็นข้อสำคัญมากเลยค่ะชักโครกค่ะ ชักโครกเนี่ยต้องหันขวางค่ะ ต้องหันขวางแปลว่าถ้าบ้านคุณอยู่ตรงๆหน้าแบบนี้นะคะชักโครกห้ามหันหน้าออกหน้าบ้านชักโครกเนี่ยให้หันขวางซ้ายหรือหันขวางขวางแบบนี้นะคะได้หมดเลยนะคะอย่าหันหน้าออกหน้าบ้านเพราะว่ารายจ่ายเนี่ยจะออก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 เลยนะคะ รายจ่ายเนี่ยจะจ่ายจนหมดตัวเลยนะคะทั้งออฟฟิศทั้งร้านค้าทั้งบ้านให้หันชักโครกแบบหันขวางค่ะ ต่อไปค่ะเปิดประตูห้องน้ำไปอย่าให้เจอกระจกเลย นะคะแปลว่าหลายคนเนี่ยนะคะมีซิงค์ใช่ไหมคะอ่างล้างมือแล้วก็มีกระจกแต่เผอิญว่าประตูห้องน้ำเนี่ยดันตรงกับกระจกพอดีนะคะวิธีแก้คือให้ย้ายมุมนะคะหรือให้หาผ้ามาคลุมถ้ามันย้ายไม่ได้นะหรือว่าให้หากระดาษสวยๆนะคะมาติดนะเป็นสติกเกอร์ติดกระจกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำได้หมดเลยนะคะ เพราะตามฮวงจุ้ยแล้วนะคะ เปิดประตูห้องน้ำไปแล้วเจอกระจกเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่แปลกๆเจอเหตุการณ์อะไรที่พลิกผันในในบ้านนั้นในครอบครัวนั้นเลยก็ได้นะคะหรือจะเห็นอะไรแวบๆอะไรแบบนี้นะคะก็ให้ทำตามนี้นะคะคือย้ายนะย้ายมุมแบบนั้นก็ได้ค่ะต่อไปนะคะ ให้เปิดไฟให้สว่างค่ะที่ห้องน้ำแล้วก็บริเวณห้องน้ำโดยเฉพาะตอนกลางคืนหลายบ้านนะคะปิดไฟหมดเลยนะคะทั้งบ้านนะคะวันนี้เดี๋ยวหมอปอเน้นเรื่องห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเรื่องห้องต่อๆไปเรื่องไฟอะไรต่างๆจะมาขยี้กันทีหลังในเรื่องห้องน้ำเนี่ยถ้าปิดไฟหมดแบบนี้มืดทึบเนี่ยไม่ดีนะคะมันอับนะอับโชคลาภอะไรต่างๆนะคะให้เปิดไฟให้สว่างนะคะประตูต้องแง้มๆไว้บ้างนะคะข้อต่อไปเลยประตูต้องแง้มไว้บ้างอย่าปิดทึบนะไฟก็มืดอะไรก็มืดเนี้ยแบบนี้โชคไม่เข้านะคะฉะนั้นเนี่ยเปิดแง้มๆประตูไว้นะคะให้ลมถ่ายเทแล้วเปิดไฟให้สว่างแม้เป็นเวลากลางคืนก็เปิดไว้สักดวงหนึ่งก็ยังดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นทริคนะคะในการทำสีขาวสีฟ้าสลับกันนิดหน่อยในห้องน้ำแบบไม่ต้องดูทิศเลยนี่เฉพาะห้องน้ำเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นซิงค์ล้างหน้านะคะสีขาวพื้นกระเบื้องสีฟ้า ชักโครกสีฟ้ากระเบื้องสีขาวกระเบื้องยางกระเบื้องอะไรนะคะกระเบื้องในห้องน้ำอะไรสีขาวฟ้าเนี่ยต่างๆในห้องน้ำเนี่ยสลับกันแบบนี้เนี่ยทำได้เลยโดยไม่ต้องดูทิศหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ เหล่านี้นะคะก็เป็น เป็นข้อฮวงจุ้ยนะคะที่คุณจะรู้ได้เลยว่าถ้าทำอย่างเป็นรูปธรรมนะเปลี่ยนอย่างชัดเจนเนี่ยการเงินของคนในบ้านเงินเก็บเงินกินเงินใช้เนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะทริคเสริมความร่ำรวยเฮงเฮงเฮงให้กับร้านค้านะคะหรือว่าออฟฟิศคอนโดโชว์รูมต่างๆนะคะก็สามารถใช้ทริคนี้ได้อีกสามข้อด้วยกันค่ะคือสว่างสะอาดเสียงค่ะ สว่างคือเรื่องของแสงค่ะให้มีแสงนะคะเข้ามาคือทำให้บ้านเนี่ยเป็นหยางนะคะทำให้สถานที่นั้นๆนะโชว์รูมนั้นๆร้านค้าออฟฟิศเป็นหยางอย่าปิดมืดทึบคือหลายคนเนี่ยรอลูกค้าเข้าร้านเข้าโชว์รูมเนี่ยปิดไฟค่ะเวลาลูกค้าเข้าถึงเปิดแบบนั้นลูกค้าไม่เข้านะคะมันก็จะร้างลงร้างลงแบบนี้นะคะให้เปิดให้สว่างนะให้เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะให้มีแสงสว่างให้มีการเคลื่อนไหวทำให้เป็นหยางมากที่สุดนะคะต่อไปสะอาดนะคะสะอาดคือทำให้สะอาด อย่างเช่นห้องน้ำนะย้อนกลับไปอย่าให้มีน้ำเจิ่งนอง ทำพื้นให้แห้งนะคะให้แม่บ้านทำพื้นให้ดีอ่ะทำตลอดนะคะอย่าให้แบบเจิงนองเละเทะเลอะเทอะแบบนี้สกปรกแบบนี้เป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีฉะนั้นสะอาดนะคะก็คือว่าทำร้านทำบ้านอย่าให้รกหลายคนเป็นร้านโชห่วยแล้วก็วางนู่นนี่นี่นั่นเต็มไปหมดเลยเจ้าของร้านรู้คนเดียวว่าสิ่งไหนอยู่ที่ไหนนี่ไม่เอานะจัดให้เป็นหมวดหมู่อยู่บนเชลฟ์เป็นหมวดเป็นหมู่อย่างดีนะคะเป็นเป็นตู้เป็นอะไรต่างๆวางให้ดีนะคะอย่าอย่าให้สกปรกนะคะสุดท้ายก็คือเรื่องราวของเสียงค่ะเสียงก็คือการทำให้เกิดเสียงสามารถนำเอาโมบายนะคะกระดิ่งมาติดตรง ประตูนะคะติดตรงทางเข้านะคะสถานที่นั้นๆแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความเป็นหยางขึ้นในร้านในบ้านในคอนโดในออฟฟิศแบบนี้เฮงๆแน่นอนค่ะเพิ่มเติมนะคะในวันที่เปิดร้านใหม่สมมุติเป็นร้านขายอาหารละกัน ไปเตรียมหน่อยค่ะไปเตรียมกับเพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยมา ใช้บริการนะมาสั่งอาหารมาซื้อของเราในวันแรกวันปฐมฤกษ์นะคะวันปฐมฤกษ์ร้าน เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยจ่ายราคาเต็มอ่าให้จ่ายราคาเต็มโดยที่ไม่ลดก็จะเป็นฮวงจุ้ยการเปิดร้านที่เฮงเฮงเฮงร่ำรวยค่ะหวังว่าใน อี พี นี้นะคะจะเป็นทริคที่หลายคนเนี่ยเคยสงสัยมาว่าจะทำยังไงดีนะจะปรับตรงไหนดีหมอปอมาเล่าเรื่องราวของห้องน้ำดูเงินดูทรัพย์ดูที่ห้องน้ำนะคะ อยากเฮงเฮงเฮงก็มาดูมหัศจรรย์พันมู at ที วี ไฟว์ ค่ะ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันได้ในที่นี่เลยนะคะ วันนี้หมอปอไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ